เบิกจ่ายเงินสวัสดิการ เข้าบัญชีตนเองและเครือญาติถึงแม้จะนำเงินมาคืนแล้วก็ไม่พ้นผิด สวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เนี่ย ผมได้นำเอาแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อบสิบสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ามาพูดคุยกันนะครับเป็นกรณีที่ มีการข้าราชการเนี่ยมีการเบิกจ่ายเงินสวัสดิการของข้าราชการนะครับแต่ว่าเบิกจ่ายเงินไปเข้าบัญชีของตนเองและก็เครือญาตินะครับต่อมาเนี่ยนำเงินมาคืนนะครับถึงแม้จะนำเงินมาคืนแล้วก็ไม่พ้นผิดนะครับทีนี้ในรายละเอียดเป็นอย่างไร รายละเอียดเนี่ยผู้ฟ้องคดีเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบและเบิกจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาล และค่าการศึกษาบุตร ได้ทำการโอนเงินที่ได้รับอนุมัติ ให้เบิกจ่ายผ่านระบบของธนาคารบางส่วนเนี่ยเข้าไปในบัญชีของตนเองและก็เครือญาติ ต่อมาผู้ฟ้องคดีก็ได้นำเงินดังกล่าวมาคืนให้กับทางราชการแล้ว ศึกษาธิการจังหวัดได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงซึ่งมีความเห็นว่าพฤติการของผู้ฟ้องคดีเป็นการกระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรง อันเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง ถึงแม้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยจะได้นำเงินมาชดใช้คืนแก่ทางราชการแล้ว ก็ไม่เป็นเหตุให้ได้รับการบรรเทาโทษ ศึกษาธิการจังหวัดมีคำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ ผู้ฟ้องคดีอุทธรณ์คำสั่ง ดังกล่าวแต่คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ยกอุทธรณ์นะครับก็คือไม่รับคำอุทธรณ์ จึงได้ฟ้องคดีต่อศาลปกครองนะครับขอให้ศาลเนี่ยพิพากษาถอนคำสั่งเพิกถอนคำสั่ง ของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งก็คือศึกษาธิการจังหวัด ที่ลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการและก็เพิกถอนมติของผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง ก็คือคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี พร้อมกับให้คืนสิทธิ์อันพึงมีพึงได้จากทางราชการให้แก่ผู้ฟ้องคดี ทีนี้แนวคำวินิจฉัยของศาลเนี่ย ดังนี้นะครับ กรณีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจสอบเบิกจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรของข้าราชการลูกจ้างประจำและผู้รับบำนาญของโรงเรียนมัธยมศึกษา จัดทำรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงินข้างต้น ลงในระบบโอนเงินของธนาคารไม่ตรงตามความเป็นจริง โดยได้แก้ไขชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงิน และก็โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของตนเองและเครือญาติ ถือเป็นการอาศัยอำนาจหน้าที่ราชการของตน หาประโยชน์ให้แก่ตนเองและผู้อื่น อันเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการ และจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ถือเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ซึ่งแม้จะได้มีการนำเงินดังกล่าวเนี่ยมาชดใช้คืนเต็มจำนวนแล้ว ก็ไม่ทำให้การกระทำข้างต้น ไม่เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นคำสั่งของศึกษาธิการจังหวัดที่ลงโทษไล่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาดังกล่าวออกจากราชการจึงชอบด้วยกฎหมายแล้ว